สวัสดีครับ
พี่ดู ตู้เย็นด้วยเหรอ
ใช่ตู้เย็นด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างรบกวนไปดูให้หน่อยนะ
ได้ครับ
ตู้แช่มัน เหมือนว่าเหมือนตัวคอมเพรสเซอร์อ่ะ มันไม่ มันไม่ติดอ่ะ
ได้เดี๋ยวดูให้ได้ สวัสดีครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ ก็ตอนนี้เรามาถอดล้างแอร์แคเรียนะครับ ถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ นี่คือสภาพก่อนล้างนะครับ วิธีการล้างช่างบอสจะเรียกว่าการล้างแบบถอดเปลือยนะครับ ก็จะเหลือแค่คอยเย็นนะครับ ส่วนอะไหล่นะครับเราก็จะถอดออกมาแบบนี้ เป็นครั้งแรกของแอร์ตัวนี้นะครับที่ล้างแบบถอดเปลือยนะครับ ถาดน้ำทิ้งเห็นไหมครับมันไม่เคยถอดเลยนะ มันก็จะเป็นคราบเมือกเต็มเลยนะครับ ปัญหาของน้ำหยดซ้ำซากนะครับ ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะ ก็บันทึกไว้นะครับสภาพ ก่อนล้างแอร์นะครับ มันออกมาเป็นเม็ดเลย นี่คือสภาพของบอดี้ที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ ด้านบนก็กำลังล้างอยู่นะครับ แอร์สภาพเน่าพอสมควรนะครับ ปลาย ผ้าใบนะครับเมือกก็ยังออกมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะล้างได้นะครับ สภาพเน่า เน่าสุดๆนะครับ แต่ก็ล้างได้ด้วยดีนะครับ คราบเมือกคราบต่างๆก็ หลุดสลายหายไปนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะประกอบนะครับ เรียบร้อย